พอละ หวานมากเลยขึ้นมาลูก เฮ้ยมีน้ำหนักนะเว้ย โอ้ น้ำหนักขวาง พอแล้วขึ้นมาได้
โอ้โห
ดูคันดูคัน
โอ้โห
ตอแหลมาก มาแล้วลองฟิน
นี่ครับ ไหนวะ
นี่
ไปนู่นแล้ว โอ้โหลองฟินครับ
ลองฟินกลางมาเลยจ้ะ
ลองฟินทูน่าครับ
ลองฟิน กลางมาเลย
ครับ แข่งไก่ครับผม